ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้มาเรื่องโคตรฮาเลยนะคงจำผ้านี้ได้นะท่านี้ ท่าปิดหน้าบังแดดนะแล้วก็โชว์นาฬิกา <laughs> ริชาร์ดมิลนะผมเองเกิดมาจะตายจากพ่อแม่ก็ไม่เคยรู้นาฬิกาเรือนละเป็น10 ล้านก็มีนะฮะและลุงป้อมก็บอกว่านาฬิกานี้เป็นนาฬิกายืมเพื่อนมา20 กว่าเรือนผมมีเพื่อนดีพวกคุณคงไม่มีหรอกนะฮะปปช.ก็เลยไม่ไต่สวนต่อฮะเพราะว่านาฬิกาเนี้ย มีนาฬิกา20 เรือนมีแหวนแม่ด้วยนะฮะไม่ยื่นทรัพย์สินไม่ให้ปปช.ลุงป้อมนะฮะปปช.ไม่ไต่สวนต่อนะฮะเชื่อเฉยๆเชื่อตามลุงป้อมเลยนะฮะมันมีนักข่าว The Matter นะเขาไปฟ้องปปช.ให้เปิดเผยข้อมูลว่าผลการสอบสวนเป็นอย่างไรลุงป้อมเข้าไปชี้แจง6 ครั้งชี้แจงว่าอย่างไรนะครับและอะไรทำให้ปปช.เชื่อว่าไม่ใช่ของลุงป้อมฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องชี้แจง ล่าสุดเนี่ยนะครับ คือคนทั่วไปดูข่าวเนี่ยก็รู้ว่าศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยสั่งให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลนะครับและคนที่เขาฟ้องเนี่ยนะฟ้องปปช.เนี่ยเขาให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลมาปปช.ส่งเอกสารมาเป็นกระดาษเปล่าครับ วันนี้ฮะล่าสุดศาลปกครองสูงสุดศาลสุดท้ายแล้วนะครับสั่งให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลผลการสอบสวนนะครับข้อเท็จจริงนะฮะที่เสนอต่อปปช.นะฮะรวมทั้งเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องและให้เปิดเผยคำชี้แจงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต่อปปช.ทั้ง4 ครั้งครับทีนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับคนที่รอทั้งหลายว่านาฬิกาเพื่อนเนี่ยมันจริงหรือเปล่าและชี้แจงยังไงทั้ง4 ครั้งและชี้แจงยังไงปปช.ถึงเชื่อตามนั้นนะเราได้รู้ความจริงแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเพียงแต่ตอนนี้รอปปช.เขาตั้งตัวให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าหมายของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยถือว่าเป็นศาลสุดท้ายแล้วนะครับที่จะต้องให้ปปช.เปิดเผยนะฮะตอนนี้ปปช.ไม่รู้ว่าร้อนๆหรือหนาวๆกันแล้วนะครับ